รอคุณหมอก่อนเนาะ รอคุณหมอก่อนเนาะ คนเก่งดุ๊กดิ๊กเก่งที่สุดเลย ดุ๊กดิ๊กเก่งที่สุดเลยค่ะ เก่งที่สุดเลย เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวก็หายเนาะ ไม่กลัวไม่กลัวหนูชินแล้ว ถิ่นของหนูหนูชินแล้ว <laughs> นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน
ลูกปัดจะให้
อืม
ให้น้ำเกลือเขาเสร็จ
ค่ะใช่
ครับ แกมีฉีดยากับน้ำยาบำรุงแค่นี้เลย
ค่ะ
มันเย็นมาเอาเหมือนเดิม
คือวันนี้ที่เขาเส้น ที่จริงอยากให้น้องได้นอนเกาะบ้างนะคะดูอาการก่อนเพราะว่าเวลาน้องกลับไปบ้านน่ะน้องจะเป็นอีกอาการหนึ่งอ่ะ
โอเคได้
ค่ะ
นอนค้างคืน
ค่ะจะได้ใส่น้ำเกลือให้เต็มที่
ครับอ่ะ
เจ้าของจับให้จับหัว
แล้วมีแรงขู่ไหม
มีวันนั้นก็จะกัด
นะคะ
มีแรงขู่แล้วมั้ง
อยู่บ้านเนี่ยล่อแร่
อยู่นี่แข็งแรงเลย
แล้วนี่เดินสำรวจ ถิ่นเดิม
มีอ้วกมีอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะกินน้ำได้ปกติแต่ข้าว วันนี้กินน้อยไม่กินเลยแต่กินปลาเขาชอบกินปลานิล แต่ข้าวไม่กิน ใส่น้ำเกลือให้เขาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มที่อ่ะที่ใส่เข้าผิวหนังอ่ะ
มันได้น้อย
ได้น้อยใช่ค่ะ
เขาซึมก็จะแบบ
แบบนี้เลย นี่ เอ้โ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 อ้ อย่าดุคุณหมอนะลูก
สักกระปุกหนึ่งก็น่าจะโอเค
ค่ะ
ฉีดยา
โอเค
ยาบำรุงกับยา
ค่ะ เนาะอยู่กับคุณหมอก่อนนะลูกเนาะจะได้แม่สบายใจ เนาะแม่จะได้สบายใจหน่อย นะคะเดี๋ยวแม่มารับหนู เดี๋ยวแม่มารับหนู ตอนนี้จะให้น้องอยู่กับคุณหมอก่อนนะคะใส่น้ำเกลือเข้าเส้นเลือดก่อนนะคะให้น้องได้น้ำเกลือเต็มที่แล้วก็ฉีดยาบำรุงแล้วก็ได้รับยาก่อนนะคะเพราะว่าแม่ออยใส่น้ำเกลือเองรู้สึกว่าไม่ค่อยเต็มที่เพราะฉะนั้นอยากให้น้องได้น้ำเกลือเต็มที่ก่อนให้คุณอยู่ใกล้คุณหมอก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมารับน้อง โอเค
ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
ฉีดยาหน่อย
นี่นะครับ
นิดนึงนะลูกนิดนึง จึ๊กอู้เก่งจัง เก่งจังจึ๊ก เรียบร้อย
เข้ากรง สวัสดีครับน้ำเกลืออยู่หลังบ้านนะครับ
ค่ะไป ไป <laughs> ไปพักผ่อน <laughs> ไปพักผ่อนไปลูกไป